สำหรับคนที่มีปัญหาร่องแก้มร่องน้ำหมากอยากยกกระชับใบหน้าเนาะเราควรจะใช้เครื่องหรือเราจะใช้เข็มในการกระตุ้นคอลลาเจนเราได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากัน แบบไหนจะทำให้หน้าคุณยกได้มากกว่ากันเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังค่ะ เดี๋ยวหมอพามาดูนะคะ แบบแรกนะคะก็คือแบบฉีดเนาะจะบอกว่าแบบฉีดเนี่ยคุณหมอจะลงแค่ชั้นด้านบนค่ะ ชั้นด้านบนที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือพวกรูขุมขนกว้างเนาะหรือผิวเป็นเส้นคลื่นเล็กๆเล็กๆนะคะ แบบประมาณอย่างนี้ เส้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ คือปัญหาชั้นบนทั้งหมดเลย กลุ่มการฉีดนะคะ จะแก้ปัญหาชั้นบนนี้ได้ค่ะทำให้ผิวเราอะหนาขึ้น firm ขึ้นกระชับขึ้นเนาะแต่ส่วนเครื่องนะคะที่ยกกระชับด้านล่างนะคะ อันเนี้ยคือจะเป็นกลุ่มด้านล่าง เขาเทียบเคียงกับ gold standard เลยก็คือมาตรฐานทองคำนะคะ คือการศัลยกรรมเนาะการยกกระชับหน้าเนี่ยเขาตั้งใจให้ยกที่ชั้นกล้ามเนื้อหรือชั้น SMAS นะคะ ทีนี้พอเรากลับมามองว่าเครื่องอะไรบ้างที่มันกระตุ้นที่ชั้น SMAS เนาะก็จะเป็นกลุ่มอัลตราซาวด์เนี่ยแหละค่ะ ที่มันจะเข้าไปกระตุ้นที่ชั้น SMAS เลย ชั้นเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถยกกระชับใบหน้าได้นั่นเอง คือชั้นลึกค่ะ ตัวอย่างเครื่องนะคะก็เช่น กลุ่ม HIFU ต่ำๆเนาะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นกลุ่ม Ulthera นะคะ แล้วก็กลุ่ม Ultraformer ค่ะ และนี่นะคะคือระดับความหย่อนคล้อยเนาะลองสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเราอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะคะ0คือไม่มีเลย1คือเริ่มมีเส้นเล็ก ๆ ตรงนี้แล้วนะคะ2คือเริ่มมีรอยพับลงมาแล้วนะคะ แล้วก็3นะคะมีทั้งรอยพับแล้วก็เส้นที่ชัดเจนมากๆค่ะ คุณอยู่ในระดับความหย่อนคล้อยที่เท่าไหร่นะคะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอจะมาบอกว่าทำยังไงดีความหย่อนคล้อยถึงจะหายไปค่ะ